สวัสดีค่ะ โค้ชเคทนะคะ จากคลาส Dance Cardio นะคะ Female Workout Cardio แล้วก็ HIIT Cardio นั่นเองนะคะ ที่รวมสุดยอดโปรแกรมการออกกำลังกายของการ Cardio หรือว่าการ burn ไขมันแคลอรี่นะคะ เผาผลาญพลังงานนะคะ เหมาะสำหรับคุณสุภาพสตรีสาวๆ ทุกๆท่านนะคะ ที่ต้องการจะลดไขมันลด fat ลดสัดส่วนนะคะ พร้อมกับกระชับกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆ เป็น total body workout เลยนะคะ เจอกันได้นะคะกับโค้ชเคทนะคะ กับคลาสในชื่อว่า Dance Cardio นะคะ Female Workout Cardio แล้วก็ HIIT Cardio นะคะ ที่ Johnson at Mirror แล้วก็ Johnson at Cycle นะคะ และเดี๋ยวเจอกันนะคะ รับรองว่าคุณไม่เหงาแน่นอนเหมือนมีโค้ชอยู่ที่บ้านออกกำลังกายเป็นเพื่อนแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
Come on yeah ย่อแล้วยืด ย่อแล้วยืด ย่อ and ยืด ย่อ and ยืด yeah ซะซะซะ